อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ถนน ทางหลวงนะครับ สายใหม่ กาฬสินธุ์-มุกดาหารนะครับ เป็นเส้นทางที่เราจะไปเจอช่องเขาขาดนะครับ แต่ตอนนี้เราถ่ายก่อนนะครับ ตะวันกำลังโผล่ นะครับ โผล่ขึ้นมา จากสันเขานะครับ เวลาตอนนี้อยู่ประมาณ เกือบจะ6 โมงเช้านะครับ บรรยากาศดีมากครับ ขับรถความเร็วก็ปกตินะครับ ตรงไปคำชะอี เป็นเหมือนทางด่วนสายใหม่เลยนะครับ แต่ไม่ด่วนนะครับผม ไม่ได้กันเหมือนที่โคราชหรือที่หลายแห่งนะครับ อันนี้ใครจะวิ่งก็ได้ ครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ โอ้นะครับบรรยากาศดีมากเลย เอามาให้ชมกันเลยวันนี้ จุใจไปเลยนะครับ ตามด้วยภาพถ่าย วิวสวยๆนะครับ จะลงในเพจไปเรื่อยๆนะครับ ปกติถ้าขับรถเองเนี่ยจะถ่ายไม่ได้เลยนะครับ อันนี้มีโชเฟอร์ขับให้นะครับ ขับรถเองมันอันตรายนะครับผมจะแทบจะไม่ใช้โทรศัพท์ เผลอนิดเดียวไม่ได้เลยนะครับ อันตราย ผู้คนก็มาสร้างบ้าน เขาตีอย่างเดียวถนนสายนี้มันดีทุกอย่างนะครับ แต่มันไม่มีปั๊มน้ำมัน นะครับ มีเสียงเรียกร้องมาจาก ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับหลายจังหวัดเลยที่เขามาเส้นนี้นะครับ ก็ เชิญชวนนักลงทุนนะครับ มาสร้างปั๊มน้ำมันหน่อยสัก2 จุด นะครับผมบริษัทอะไรก็ได้ครับ มาลองรับหน่อยครับ เส้นนี้คนใช้เยอะครับ แต่ปัญหาก็คือ หนึ่งกลางคืนน่ากลัวครับ มันมืด แล้วก็ อยากมีปั๊มน้ำมันนะครับ เพื่อรองรับน้ำมันหมด บางคนบอกว่าน้ำมันตกเกกระพริบแล้ว มาขึ้นสายนี้ ขาสั่นครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิป2ครับ